ประกาศผลสอบครูผู้ช่วยนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับก็มีประกาศออกมาแล้วนะครับ ประกาศผลสอบครูผู้ช่วยนะครับ สองห้าหกสี่ รอบทั่วไปนะครับ ที่สอบวันที่ ห้าที่หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับ ก็กรุงเทพมหานคร กาญจนบุรี กาฬสินธุ์นะครับ ตอนนี้ก็ ประกาศแล้วนะครับ ชลบุรีนะครับ ก็ประกาศแล้วนะครับ ลองดูคลิกดูประกาศ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ คนที่สอบผ่านภาคกภาคขอด้วยนะครับ ในการสอบผ่านครูผู้ช่วยนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เว็บไซต์การศึกษาไทยก็ได้ นำมาลงไว้นะครับ สามารถคลิกเข้ามาดูได้นะครับกสจไหนที่ประกาศแล้วนะครับ เราก็จะทำลิงก์นะครับไว้ให้นะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ อัปเดตตลอดเวลานะครับ พิจิตร เพชรบูรณ์ เพชรบุรีนะครับ ก็ประกาศแล้วนะครับ ก็จังหวัดที่ยังไม่ประกาศนะครับ ก็จะ ยังไม่ได้เอาลงนะครับ ก็รออัปเดตนะครับ รออัปเดตนะครับ ก็ search เข้ามาใน Google นะครับ ประกาศสอบ ครูผู้ช่วยนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เว็บไซต์การศึกษาไทยนะครับ ก็สามารถคลิกเข้ามาดูได้นะครับ คลิกเข้ามาดูได้ก็จะมีลิงก์นะครับของกสจแต่ละจังหวัดนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะแปะไว้ที่ description ด้วยนะครับ ตอนนี้ ประกาศแล้วนะครับ ผลสอบผู้ช่วยนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รอบทั่วไปสอบวันที่ ห้าที่หก กุมภาพันธ์นะครับผม ติดตามได้ที่เว็บไซต์การศึกษาไทย ดอท คอม นะครับ